สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องผีที่เฮี้ยนมาก เฮี้ยนจนไปที่ล่ำลือไปทั่วอำเภอแม่สอด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง โดยอ้างอิงจากข่าวอุบัติเหตุ สะพานลอยถล่มลงมาทับรถบรรทุกจนคนขับเสียชีวิต มีการออกข่าวทางทีวีอยู่หลายช่องค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ ในส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ต่างเล่าเหมือนกันว่าโดนผีหลอกวิญญาณหลอนกันทั่วหน้า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความไม่ระมัดระวังค่ะ ไม่ได้มีการตรวจตารถให้ดีก่อนออกเดินทาง ทำให้ผู้ชายสองคนที่มากับรถหกล้อเสียชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว ข่าวเล่าว่าตัวดัมของรถหกล้อเกิดความผิดปกติ ยกขึ้นเองโดยที่คนขับไม่รู้ตัว ทำให้มันเสยเข้ากับสะพานลอยเข้าอย่างจัง ส่งผลให้สะพานลอยหล่นลงมาทับช่วงหน้ารถจนแบน ทับคนที่นั่งในห้องโดยสาร ทำให้ผู้ชายสองคนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ เป็นการตายแบบกระทันหัน ทำให้วิญญาณหลุดลอยออกจากร่างโดยไม่รู้ตัวค่ะ การตายแบบนี้ชาวบ้านเรียกว่าตายโหง เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับคนแถวนั้นมาก ด้วยสภาพศพที่เละ น่ากลัวมาก คนที่ไปยืนดูศพในที่เกิดเหตุ น่าจะนอนไม่หลับไปหลายวันเลยค่ะ เพราะว่าภาพติดตา และพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุผ่านไปได้หนึ่งเดือนกว่าๆ คนที่ขับรถผ่านไปมาในเส้นทางนี้ จะได้เจอเจอกับวิญญาณผีทั้งสองตนนี้โดยตลอด มักจะมาให้เห็นเป็นลักษณะของคนนั่งบนสะพาน หรือยืนมองจากสะพานลงมาที่ถนน บางคนก็เห็นยืนก้มหน้าอยู่ในศาลาริมทาง คนที่อยู่แถวนั้นก็เลี่ยงที่จะใช้เส้นทางนี้ จากที่เคยมาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเช้า ก็ไม่กล้าออกมาวิ่งแล้ว เพราะว่าเคยออกมา แล้วเจอผีสองตนนี้ ยืนมองอยู่ที่สะพานลอย ตรงจุดที่เสียชีวิต บางคนก็ได้ยินเป็นเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด อาจจะเป็นเพราะวิญญาณยังไปไหนไม่ได้ จึงคอยวนเวียนอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ตัวกู้ภัยเองก็เล่าให้คนที่อยู่แถวนั้นฟังเหมือนกันว่า เวลาขับรถมาทำงานตอนกลางคืน จะเห็นผู้ชายสองคนยืนอยู่บนสะพานลอย บางวันก็ยืนก้มหน้าอยู่ที่ศาลาใต้สะพานลอย พวกเขาไม่แน่ใจว่า หลังจากที่เกิดเหตุได้มีญาติมาจุดธูปเรียกเชิญวิญญาณคนตายกลับไปด้วยหรือเปล่า เพราะว่าวิญญาณของผีทั้งสองยังคงวนเวียนอยู่แถวสะพานลอยและศาลาใต้สะพานลอย ออกมาให้ชาวบ้านเห็นอยู่เรื่อยๆ หน่วยกู้ภัยก็เลยต้องทำพิธีจุดธูปเชิญวิญญาณอีกครั้ง โดยได้เอาอาหารคาวหวานจัดใส่กระทงมาเซ่นไหว้ แล้วก็จุดธูปบอกเพื่อให้วิญญาณทั้งสองได้รู้ตัวว่าเขาได้ตายไปแล้วด้วยอุบัติเหตุ ขอให้ไปเกิดหรือไปสู่สุคติภูมิ อย่าได้มาวนเวียนอยู่ในที่แห่งนี้อีกเลย ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าหลังจากทำพิธีแล้วเนี่ยยังมีคนเห็นวิญญาณทั้งสองอีกหรือไม่ค่ะ ใครที่อยู่ในพื้นที่หรือเคยพบเจอผีสะพานลอยในเส้นทางตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด ก็มาคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ จบคลิปในวันนี้แล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ